ตรงนี้นะคะเราเรียกเย็นเด็กมาค่ะ ก็เป็นทางเข้านะคะ ก็จะเสียค่าเข้าก่อนค่ะ คนละ หนึ่งพัน แทงเก้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสี่คนก็คือ สี่พัน นะคะ เขาจะเก็บตรงนี้เลย และเราก็เข้ามาในอุทยานนะคะ ก็คือรถที่เราพามาเขาก็คือขึ้นมาส่งถึงจุดที่จะส่งได้ค่ะ นะคะมาส่งเราได้ถึงจุดนี้ค่ะ จากจุดนี้ประมาณ สิบ กิโลเราต้องเดินขึ้นไปค่ะ พอไหม พอไหม พอไหม
พร้อมเท่าที่พร้อมได้อะ
ลุงเมื่อกี้ลุงโบกมือด้วยนะ
โชคดีนะลูก โชคดีนะลูก คือคือเขาก็จอดรถตรงนี้ค่ะ จักรยานก็ได้ หรือว่าจะเดินเข้าไปก็ได้ค่ะ ตามความสามารถค่ะ เรานะคะกำลังจะเดินขึ้นระยะทาง เก้า กิโลนะ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
สองชั่วโมงครึ่งอะค่ะ
ตามเวลาคาซัคสถานนะคะ แล้วก็เราก็จะเดินขึ้น นี่คือสภาพขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าสภาพลงเป็นยังไง
เย้
บาย นี่คือทางที่เราก็จะเดินขึ้นนะคะ และรองเท้า และรองเท้าที่ใส่มา พระเจ้า <laughs> ไปค่ะ อันนี้คือทางที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ ตึ๊ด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 ไปถึงท่อตุ๊ดตรงนั้นค่ะ สู้ๆค่ะ ทางท่อนะคะ คือทางที่เราเลือกเดินค่ะ เราก็เดินมาตามทางมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นข้างหน้าก็คือบันไดค่ะ ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินไปตามบันไดเหล็กเส้นนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราเดินมาแล้ว ห้าสิบ นาทีค่ะ จากจุดเริ่มต้น แล้วเราก็กำลังจะเดินต่อไป ที่เบื้องหลังของเรานะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เหนื่อยนะ แต่ก็
ไหว ไปได้แหละ
ไปได้ค่ะ ไปได้แหละ ไปได้แหละ ถ้าคนออกกำลังกายมาคิดว่าไม่มีปัญหา
แต่เรา
ไม่ได้ออก
ไม่
ตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยนมาเดินทาง ทางที่มีสลิงค่ะ
ท่อ
ทางท่อค่ะ ทางท่อที่มีสลิงอย่างนี้นะคะ ก็ไต่ราวมาได้ค่ะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ หาทำ เดี๋ยวจะเดินต่อไปค่ะ ตอนนี้เราเดินมาได้ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ ทางตอนนี้ก็คือ
ฉันน้อยลง
เป็นทาง ชันน้อยลงก็คือเดิน เดินขึ้นไปแบบนี้นะคะ โอ้โอเคนะ ดีนะ อยากให้มา <laughs> อยากให้มาลองด้วยตัวเอง เราเดินมาแล้ว หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ ตรงท่อเนี่ยมัน มันเหมือนมันจะไปไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมาตัดที่ถนนแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเดินไปตามทางถนนนี้นะคะ หลังจากที่เราค้นพบว่า ทางถนน
มันอ้อม
มันอ้อมมาก เราก็เลยกลับมาเดินบนท่อค่ะ ไม่ใช่กลับมาเดินบนท่อ
ตามคนท้องถิ่นมา
ตามคนท้องถิ่นมาเดินบนท่อค่ะ
โดย น้องที่ใจดีคนนั้น
น้องอุตส่าห์เดินกลับมารับเรา <laughs> พาเราเดินบนท่อค่ะ นี่ค่ะ ชมหน้า
ผู้รอดชีวิต
เราจะต้อง เราจะต้องทำได้ เราค่อยๆเดินไปนะคะ พื้นที่มันก็มีอยู่ค่ะ เดินได้อยู่ประมาณหนึ่งฟุตนะคะสามสิบเซนใช่
สามสิบเซน
เดินได้ค่ะ เดินได้เรื่อยๆ อากาศโอเค ขณะนี้เราเดินมา หนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่นะ
ห้าสิบด้วย
สี่สิบห้านาที สี่สิบห้านาที เพราะสิบเอ็ดโมงสามสิบสองแล้วค่ะ พี่ตุลบอกว่า อยากให้คนไทย บินได้
แต่เจ้าจะบินตรงนี้ไม่ได้
ไม่ ถ้าจะเดิน ถ้าจะเดินต่อไปอย่างระมัดระวัง ตอนนี้เราเดินมาสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ ยังจะต้องใช้เวลาเดินต่อไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ กว่าจะถึงค่ะ ก็เดินต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินมาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เที่ยงสิบห้านะคะ ก็ ยังคงเดินต่อไปค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ ระยะทางอีก ไม่น่าจะนาวไกลแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เราเดินอีก ศูนย์จุดเจ็ด กิโลค่ะ ก็จะถึง Big Almaty และอีก ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เดินต่อไปค่ะ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้วนะคะ เวลาเที่ยง สามสิบสอง นาทีค่ะ เราก็จะเห็น วิว Big Almaty Lake อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ แต่เราสามารถเดินไปตามทางนี้ได้อีกนะคะ ก็ เหนื่อยดีค่ะ สิริเวลารวมประมาณ สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ อยู่เบื้องหน้าเรานะคะ ก็จะเป็น น้ำสีออกแบบ เอ่อ เขียวๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีฝนตกมาก่อนหน้านี้ค่ะ น้ำก็เลยออกแนวขุ่นๆแต่ว่า คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมาค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าข้างล่างอ่ะเดินต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่างค่ะ วิวดีนะ ก็ ขึ้นมาเที่ยวได้ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาขึ้นมาดูน้ำแค่นี้แล้วเขาก็ลงหรือเปล่า เพราะว่าขึ้นมาแล้วไม่เห็นใครเลย ก็เห็นแค่ แบบเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่ามันมีทางนะไปต่อได้ไฮกิ้งต่อได้ค่ะ
Hiking ต่อ
ถ้าอยากจะพอแค่นี้ก็พอแค่นี้ ถ้าอยากจะไปต่อก็ไปต่อได้ค่ะ เพราะว่า มันมันแบบเหมือนมันเดินได้อีกเป็น เจ็ดแปด โลเลยนะ
ซึ่งเรา
ไม่เดินแล้วค่ะ
พอแค่นี้
<laughs> ชื่นชมบรรยากาศของที่นี่นะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นจุดพักแบบนี้ค่ะ จะเห็นต้นน้ำของ บิ๊กอัลมาตี้นะคะ มาจนถึง ตรงนี้เลย แล้วก็จะเห็นคนมากินข้าวมาอาบแดดได้นะคะ บรรยากาศมันก็ดีนะ อากาศเย็นสบายดีค่ะ ประมาณ สิบหก องศาได้ ดีมาก อากาศดีค่ะ เราเดินจากจุดเมื่อกี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณแค่ ไม่เกินสิบนาทีนะคะ ก็จะถึงจุดนี้ค่ะ สามารถปิกนิกได้ หรือว่าจะมานอนเล่นนั่งชมวิวอะไรก็ได้นะคะ ก็อากาศดีเย็นสบายดีค่ะ นี่เลยวิวก็จะเป็นแบบวิวต้นน้ำวิวแบบ น้ำที่เราเห็นนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะลงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง ลงแล้วนะคะ ก็ ลงทางเดิมค่ะ แต่ว่าคิดว่าจะเดินทางถนนแล้วค่ะ ทางเดินลงนะคะ ก็เป็นทางถนนค่ะ ก็จากข้างในที่เราเดินมาคือ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ แล้วเราก็เดินมาถึงจุดแรกอะที่เราเห็นเป็นอ่างตรงนั้นก็คือ สิบสี่จุดสองศูนย์ ค่ะ แล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าตอนขาลงถ้าเป็นถนนเนี่ยเราจะทำเวลาสัก กี่ชั่วโมง <laughs> อันนี้เป็นวิวระหว่างทางที่เราเดินมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็ยังคงเดินทางถนนอยู่นะคะต้องขึ้นไปตรงนู้นนะคะ สูงชันเลยอีก เจ็ดร้อยเมตรค่ะ เช้านะคะ ตอนเราขึ้นก็คือเราขึ้นทางท่อนี้ค่ะ ท่อนี้เลยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงยาวเลยค่ะ ตอนนี้คือ ถนนค่ะ ยังไม่ถึงไหนเลย เดินมาห้ากิโลกว่าแล้ว ตอนนี้เดินมากี่นาทีแล้วนะ ประมาณ
สองชั่วโมงแล้วเนี่ย
สองชั่วโมงน่าจะได้อยู่ค่ะ เท่าไหร่
ไม่เพราะว่าเนี่ยมันจับแค่เฉพาะตอนเดิน
เออ
มันก็คงครึ่ง
สองชั่วโมงสิบแล้ว สองชั่วโมงสิบแล้ว เพราะตอนนี้สี่โมงสิบเก้าแล้วค่ะ ว้าว ก็เดินต่อไปค่ะ ที่สุดนะคะ เราก็เดินถึงตรงนี้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเราเดินลงมาประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบ ก็คือขึ้นลงพอๆกันนะคะ แต่ว่าความเหนื่อยก็ก็เหนื่อยอยู่นะ นี่เลยค่ะ เจ็บเข่า เจ็บเข่า เจ็บเท้าด้วย โอเคนะคะ ถือว่าได้เห็นทั้งสองทาง ทั้งทางท่อแล้วก็ทางถนนค่ะ ในที่สุดนะคะ ก็เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะ ประมาณ สองชั่วโมง สี่สิบ นาทีค่ะ Good morning ค่ะ วันนี้นะคะ เราออกเดินทางกันตอน แปดโมงสี่สิบห้า นะคะ เพื่อจะไป Central Mosque ค่ะ เราเริ่มต้นเช้านี้ด้วยกันไป Mosque ก่อนนะคะ ไปมัสยิดก่อนค่ะ เช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ หน้าโรงแรมของเราก็ยังรถไม่ติดนะคะ ก็เราพักอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดู โรงแรมนี้โอเคนะคะ ถ้าแบบ Mildom Premium Hotel ค่ะ ราคาประมาณพันกว่าบาทค่ะ พันแปดได้เนาะ ก็ดีนะคะ โอเคใช้ได้เลย ถือว่าดีค่ะ เรานั่งเย็นเด็กนะคะ มาลงที่มัสยิดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ <laughs> ว่าเราจะเข้าได้หรือเปล่า เขียนไว้ข้างหน้านะคะว่าท่านที่จะเข้าไปข้างในมัสยิดนะคะ ก็ต้องผู้หญิงนะคะ ต้องอาบน้ำละหมาด แล้วก็ผู้หญิงต้องสวมหมวกคลุมเป็นฮิญาบนะคะ คลุมผมไว้แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวหรือว่ากระโปรงยาวนะคะ ซึ่งเราไม่ได้เข้าแน่นอนค่ะ เราแค่ <laughs> ก็ได้มาดูชมบริเวณด้านนอกนะคะ มัสยิดแห่งนี้นะคะ เป็น Almaty Central Mosque ค่ะ เขาบอกว่าเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในอัลมาตี้เลยนะคะ นี่เลยเป็นมัสยิดที่ถูกสร้างแทนที่มัสยิดเดิมที่ถูกไฟไหม้ไปในปี สองห้าสามศูนย์ ค่ะ ก็มีโดมสีทอง และข้างบนก็มีสัญลักษณ์ก็คือเป็นพระจันทร์เสี้ยวเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามนะคะ ว้าว เงียบสงบดีค่ะ เข้าฟรีนะคะ เข้าฟรีถ้าใครจะมา ที่ต่อมาที่เรากำลังจะเดินไปนะคะ ก็คือเราจะไปที่โบสถ์ Ascension Cathedral นะคะ ซึ่งอยู่ในสวนสาธารณะค่ะ ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ เราจะเห็นสีสีตรงนี้เลย นี่ก็คือโบสถ์ที่เรากำลังจะไปค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็คือโบสถ์ Ascension Cathedral ค่ะ เป็นโบสถ์ไม้นะคะ ที่นี่ไม่มีตะปูเหล็กเลยสักตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามค่ะ เป็นโบสถ์แบบรัสเซียนิกายออร์โธดอกซ์นะคะ วันนี้วันที่เรามาคือวันอาทิตย์ค่ะ และเขากำลังสวดมนต์กันอยู่ข้างในนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าเช่นเคยค่ะ ข้างบนหลังคานะคะ เราจะเห็นเป็นสีสันสวยงามมากเลย ทั้งสีแดง สีเขียว สีขาว สีน้ำเงิน สวยอะ่ะ แล้วข้างบนก็จะมีเป็นแบบสีทองทองนะคะ สวยค่ะ ดีเลยค่ะ มีคนมาทัศนศึกษาค่ะ มาเที่ยว ใครมาเที่ยวที่อามาตี้นะคะ มาที่โบสถ์นี้ได้นะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เข้าข้างในนะคะ เราอยู่แต่ข้างนอกก็สวยนะ โบสถ์แบบสีสันสวยงามแบบรัสเซียเลย มาดูที่นี่ได้นะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปรัสเซีย ตึงตึงตึง แล้วก็มาเดินสวนสาธารณะที่นี่ได้ค่ะ แบบเย็นมากอากาศดี มาทำกิจกรรมได้ค่ะ เห็นเด็กมาเล่นแบบ อะไรคะสเก็ตบอร์ดเหรอ น่ะ ประมาณนั้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปแล้วนะ บ๊ายบาย ข้างในนะคะ เมื่อกี้เราไปส่องมาแล้วค่ะ สวยมาก มีรูปพระเยซู มีแบบศิลปะเขียนสี สีสันสดใสค่ะ ก็ มีคนร้องเพลงอยู่เราก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะคะ แต่ว่าสวย สวยดี มาแล้วก็เข้าไปดูได้นะคะ เรามาที่กรีนบาซ่านะคะ ก็เป็นตลาดค่ะ มีของขาย ที่นี่นะคะ ใครจะมาแลกเงินก็มาแลกได้ค่ะ เรทณปัจจุบันที่เราแลกมา มีทั้ง ห้าสามแปด ห้าสามเก้า ห้าสี่ศูนย์ นะคะ แล้วแต่ช่วงค่ะ แล้วแต่ร้านที่เราไป ก็มาเดินได้นะคะ คนก็เยอะพอสมควรค่ะ ในตลาดด้านในนะคะ ก็จะมีขายน้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็มีผลไม้อบแห้ง มีถั่วต่างๆนะคะ เราจะมาซื้ออินทผลัมที่นี่กันค่ะ ซื้อถั่วด้วย เดี๋ยวจะเดินไปดูรอบๆนะคะ เรามาซื้อผลไม้แห้งที่นี่นะคะแมคคาเดเมียหอมนมมากอร่อย อันนี้อินทผลัมของคาซักก็แบบหวานนัวๆอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีอัลมอนด์ก็อร่อย ถั่ว ถั่วอันนี้ก็อร่อยค่ะ หัวกะโหลก คือแบบเขาให้ชิมแบบเยอะมาก รสชาติดีต่อราคาได้นะเขาแบบ
ชิมจนต้องบอกว่าพอค่ะพอ
ใช่ใช่เขาใจดีนิสัยดีมากเลย ที่นี่นะคะ โอเคมาก ถ้าใครมาก็คือมาซื้อตรงเนี้ย ร้านตรงเนี้ยค่ะ คนนี้นะ น้องคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องหันหน้ามาก่อนนะคะ นี่เลยคนนี้เลยค่ะ ดีมากหนึ่งที่เรามาซื้อนะคะ ก็โอเคนะคะ จะบอกว่าอินทผลัมร้านลุงอะอร่อย นะคะ แล้วก็มี ถั่วต่างๆค่ะ ซื้อได้ซื้อได้ที่นี่คือเขาจะให้ชิมแบบจุใจมาก ข้างในนะคะก็จะมีเนื้อสัตว์ขายค่ะ อันนี้จะเป็นมีเนื้อหมาขายด้วยค่ะ มีชีสนะคะ ด้านนี้ก็จะมีแซลมอนค่ะ มีไข่ปลาแซลมอนด้วยนะ อันนี้เป็นแบบ แซลมอนเค็มนะคะ อื ดีเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีหมู มีไก่ขาย มีไข่ค่ะ มีแบบเหมือนเนื้อสัตว์สดนะคะ ก็มาเดินดูได้ค่ะ ผลไม้ที่นี่ถูกนะคะ แล้วก็ราคาดีแล้วก็สดมาก เมื่อกี้เราซื้อราสเบอร์รี่แบบนี้นะคะ นี่เลย หนึ่งพัน เทงเก้ค่ะ ก็หกสิบบาท ถูกมาก ผลไม้สด ซื้อได้นะคะ แล้วเขาก็คิดว่าไม่โกงราคานะ ราคาถูกค่ะ เรามากิน เค เอฟ ซี ที่คาซักนะคะ อันนี้เป็น bucket นะ รสชาติโดยรวมคือไม่เค็มเท่าของกีกีส เฟรนช์ฟรายทั้งเซตนี้นะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เอ่อ เทงเก้ค่ะ มีน้ำสองแก้วด้วยนะ น้ำแข็งที่นี่ให้มาเต็มแก้วเลย รู้สึกดีมาก แต่ซอสมะเขือเทศที่นี่นะคะ ต้องจะต้องซื้อเพิ่ม เอ่อ สองร้อยเทงเก้ประมาณหก หกบาท เอ้ย สิบสองบาท สิบสองบาทค่ะ โดยรวมดีโอเคนะ รสชาติดีค่ะ กินได้กินได้ เรานะคะมาที่คอกโทเบแล้วค่ะ เราซื้อตั๋วเข้านะคะ ไปกับ สามพัน แทงเก้ค่ะ แล้วก็มารอคิวตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถคันนี้ค่ะ ไปข้างบนค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ สามพัน แทงเก้ไปกลับค่ะ ตอนที่เรารถขึ้นมาส่งเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมค่ะ เต้นรำ มีชิงช้าสวรรค์นะคะ มีของขาย มีของกินด้วย มีเดี๋ยวเราจะไปเอ่อขึ้นเอ่อ cable car ข้างหน้าเราค่ะ เรานั่งกระเช้ามาแล้วนะคะ ค่ากระเช้าไปกลับคือ แปดพัน เทงเก้ค่ะ เห็นวิวเมืองด้วยนะ จากที่เราลง cable car มาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาเจอโรงจัดแสดงคอนเสิร์ตที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสวนค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีโรงแรมโนโวเทลอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เดินเล่นได้นะคะ ใครที่แบบคือเราอ่ะพลาดตรงที่แบบว่าไม่รู้ว่าว่ามันขึ้นแล้วมันลงจุดนี้สามารถกลับได้เลยค่ะ แต่ว่าเราซื้อตั๋วไปกลับแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไปขึ้น cable car ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมค่ะ ไปชมวิวอีกขาหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งกระเช้าขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ เพื่อขึ้นไปที่คอกโทเบนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบ อ่าเห็นแสงพระอาทิตย์แล้วค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะ พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ยังไม่ตกนะคะ แต่เห็นแบบแสงสีทองแล้วค่ะ
Адия.
ที่คอกโทเบข้างบนนี้นะคะ มีกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งให้เด็กปีนป่ายนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ปีนป่ายก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเกมแบบเหมือนตามงานวัดอะค่ะที่ยิงเป้าอะแล้วก็จะมีแบบ บ้านสามมิติเนาะ
สามมิติ
มีสวนสัตว์ด้วยค่ะ คือกิจกรรมเยอะอะ เด็กที่นี่ดูแบบสนุกดีเนาะ เอานะคะ ลงจากคอกโทเบค่ะ เราก็ลงมาห้างชื่อ ดอสกี้พลาซ่านะคะ เขาก็เขาว่าช่องห้างที่นี่ก็มีของครบทุกอย่างนะคะ ดูจากแบรนด์ต่างๆ ก็มีหลายแบรนด์เลยค่ะ ถ้าใครอยากมาช้อปปิ้งหรือว่ามากินข้าวนะคะ ก็มาได้เลยตอนนี้ที่นี่เป็นเวลาหกโมงสิบแล้วค่ะ ใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเอ่อ Independent Monument ค่ะ ก็จะเป็นรูปอนุสาวรีย์ของที่นี่นะคะ ซึ่งจะอยู่ใจกลางเมือง เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ข้างหน้าของเรานะคะ ก็มาถึงแล้วค่ะ Independent Mo- อ่า Monument นะคะ ก็คือจะเป็นอนุสาวรีย์แสดงถึงเอกราชค่ะ นี่เลยนะคะ เขาบอกว่ารอบๆเนี้ยจะมีแบบแสดงถึงประวัติศาสตร์ของคาซัคสถานด้วยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็คือนักรบทองคำค่ะ แสดงถึง การประกาศอิสรภาพของคาซัค แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ อามาตีนะคะ ที่เคยเป็นเมืองหลวงของคาซัคสถานค่ะ แล้วก็รอบๆนะคะ ก็จะมีรูปปั้นเด็กขี่ม้าเขาบอกถึงเยาวชนแล้วก็อนาคตของชาติค่ะ ที่นี่คือเด็กเยอะมาก สมควรมากค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นผู้ชายก็คือเป็นนักปราชญ์ผู้ครุ่นคิดค่ะ แล้วจะมีรูปผู้หญิงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นแม่ค่ะ เป็นแบบความรักความเมตตา ทุกอย่างมีความหมายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นแบบเยาวชนอนาคตของชาติ ซึ่งมันแบบดีนะคะ มีความหมาย ก็ใครแวะผ่านมานั่งรถผ่านก็ได้ค่ะ ขอแก้หน่อยนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นอนุสาวรีย์ของนักร้องนักแต่งเพลงนะคะ เพื่อเป็นเกียรติแก่เขาในฐานะที่เขาแบบส่งเสริมวัฒนธรรมของคาซัคให้เป็นที่รู้จักนะคะ อันนี้ค่ะ ส่วนทางด้านนู้นก็คือถึงจะเป็นเด็กและเยาวชนค่ะ แก้ข่าวนิดนึงค่ะ แก้ข้อมูล เรามาเดินที่ห้างแมกนัมต่อนะคะ ห้างนี้นะคะก็อารมณ์เหมือนแบบโลตัสบิ๊กซีค่ะ มีของลดราคาก็มี มีของขายเยอะค่ะ ทั้งของสดของแห้งเลย ถ้าเราจะซื้อของฝากนะคะ เรากลับมาซื้อที่นี่ได้ค่ะ ป้ายเหลืองก็ได้ราคาป้ายลดนะคะ ไม่จำเป็นต้องสมาชิกค่ะ เรานะคะกลับมากินขนมหวานที่ร้านเดิมค่ะ ร้านวานิลาค่ะ อันนี้เป็นโฮจิชะ ลาเต้ อันนี้เป็นกาแฟคาปูชิโน่นะคะ
อ๋อมันเป็นหาดเว้ย
มี อ่าโกโก้เย็นด้วยค่ะ แล้วก็ขนมที่นี่นะคะ
มันเป็นแบบน้ำตาลหัก
มันหวานชื่นใจมากเลยค่ะ
แต่แต่มันจะละลายเหรอ
ไม่รู้แต่มันกิน
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปอาราบัตสตรีทค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราไปหาที่แลกตังค่ะ แบบว่าซื้อของในซูเปอร์อะเขาอะ
มีเงินแต่ใช้ไม่ได้
เขาไม่มีตังค์ทอนให้เราอะเราก็เลยแบบอดซื้อเลย ที่นี่นะคะอ่าเขามีแบบสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะ
เออ
ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ใช้แอปยันเด็กนั่นแหละ
ใช่ใช้แอป Yandex Go อะในการจองค่ะ สแกนสแกน
แต่มีคิว อาร์โค้ดอยู่ตรง
ใช่ใช่ใช่เวลาข้ามถนนนะ ก็ดูค่ะ ดูสัญญาณ ที่นี่คือเขาแบบเคารพกฎจราจรอย่างมาก คือถ้าคือไฟเหลืองเนี่ยเขาหยุดเลยค่ะ แล้วก็ให้คนข้ามดีๆ มากๆ นะคะ เป็นเวลาห้าโมงสิบค่ะ เราเดินถึงอาราบัสสตรีทแล้วก็มีแบบคนมาเดินมานั่งเล่นๆนะคะ ที่ถนนนี้นะคะ เขาก็จะมีงานศิลปะมาวางขายค่ะ สวยอ่ะ เป็นแบบรูปภาพคาซัค อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นภูเขามีกระโจมด้วยค่ะ สวยอ่ะ เราสามารถซื้อกลับไปได้ด้วยนะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงครึ่งค่ะ ที่อาราบัสสตรีทนะคะ ก็มีคนมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ มีร้องเพลงด้วยนะ คนมาเดินเล่นมาแบบซื้อของนะคะ แล้วก็จะมีเด็กมาปั่นจักรยานมาทำกิจกรรม มีคนมาร้องเพลงค่ะ ก็มาเดินเล่นได้นะคะ อากาศเย็นๆเนี่ยค่ะดีเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับโรงแรมแล้วก็เตรียมตัวเพื่อไปสนามบินกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบค่ะ เรากำลังรอรถเรียกเย็นเด็กนะคะ ไปสนามบินค่ะ ก็สภาพก็คือกระเป๋าแต่ละคนหนักมาก คือเต็ม ยี่สิบสาม โล แล้วก็บวกของที่ถือขึ้นเครื่องอีก ก็ช้อปปิ้งรัวๆค่ะ เราจะมาสรุปทริปนะคะ ก็คือเราไปลงที่คีกีสใช่ไหมคะ จากกรุงเทพมาคีกีสเนี่ยไม่มีบินตรง เราต้องมาเปลี่ยนเครื่องที่คาซักนะคะ โดยรวมการเที่ยวที่คีกีสเนี่ยเราเริ่มจากการใช้ทัวร์นะคะ เราจองทัวร์มาที่คีกีสประมาณ สาม คืน สี่ วันเนาะ ทั้งหมด สี่ คนเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ เจ้าที่หานี่คือถือว่าราคาดีมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจก็จะทิ้ง contact เอาไว้ให้ คนขับรถของเราก็คือดีมาก คือแบบถ่ายรูปให้ขับรถดี คือแบบ friendly คนคีกีสก็คือ friendly มากเลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่วนเรื่องอาหารเนี่ย คือถ้าใครกินเอ่อเนื้อได้ กินแกะได้ จะไม่มีปัญหา เพราะว่าทุกร้านก็คือส่วนใหญ่เขาเป็นมุสลิมใช่ไหมคะ เขาก็จะกินเนื้อกินแกะ แล้วก็ไก่มีค่ะ แล้วก็ปลาก็มี เขากินปลาเทาส์ก็คือจะเหมือนกับคล้ายๆปลาแซลมอนก็คือดีนะคะ อาหารติดเค็ม เค็มจริงๆค่ะ ถ้าใครแบบอาจจะแบบไม่ชอบรสเค็มอาจจะต้องพก พกน้ำกินน้ำไปเยอะๆนะคะ แล้วก็โรงแรมนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าในในในบิชเคกเนี่ยมีแอร์ค่ะ แต่ว่านอกๆเมืองเนี่ยก็คือเป็นแอร์ธรรมชาติมีพัดลมนะคะ แต่ส่วนโรงแรมสุดท้ายที่เราอยู่ชื่อโรงแรมอะไรนะ ก็มีมีพัดลมเนาะโรงแรมของเราอะที่ที่ที่คาราคอลก็มีพัดลมค่ะ ก็คือไม่มีแอร์ แต่ว่าถ้าโรงแรมใหญ่ๆอาจจะมีนะ ที่คีกีซเที่ยวสนุกนะคะ adventure ดี โดยรวมก็คือธรรมชาติสวย ผู้คนเป็นมิตร แล้วก็ทุกอย่างดีโอเคค่ะ หลังจากเที่ยวคีกีซเสร็จใช่ไหมคะ คนขับรถอ่ะเขาก็จะมาส่งเราที่ด่านที่ชายแดนค่ะ แล้วก็เดินข้ามมาที่คาซัคสถานนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนขับรถที่คาซัคค่ะ เราก็จะไปเที่ยวที่อ่าโคเซ Lake ที่ Candy Lake ที่อ่าแคนยอนทั้งหลายก็จะมีเป็นคนขับของของที่นี่ที่คาซัคนะคะ คนขับที่เจอก็คือ friendly เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอ่าคนละสไตล์กันแต่ก็คือเอ่อแต่ก็คือดีนั่นแหละค่ะ ดีแบบแบบไม่เจอคนขับหรือว่าอะไรที่ไม่ดีนะคะ ทุกอย่างโอเค ผู้คนดีนิสัยดีค่ะ แต่ว่าโรงแรมที่เราเจอที่อีกิเนี่ยก็คือไม่มีพัดลมค่ะ เป็นแอร์ธรรมชาติล้วนๆเลย คือถ้าใครรู้สึกแบบนอนไม่สบายก็คือจะรู้สึกแบบนอนไม่สบายเพราะมันเหมือนอึดอัดอึดอัดนะคะ แต่ว่าอาหารที่เนี่ยอาหารเช้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์เขาจะกินเป็นแป้ง กินเป็นธัญพืช กินเป็นถั่วต่างๆ แล้วก็จะมีไข่เจียวค่ะ ซึ่งอิ่มไหมก็คือพออยู่ท้องนะคะ ส่วนที่เที่ยวเนี่ยจะไม่ adventure เท่าที่คีกีซค่ะ ทุกที่อะรถเข้าถึงนะ ทั้งโคเซ Lake ทั้ง Candy Lake แต่ว่าก็ต้องเดินนิดหน่อยค่ะ แต่โดยรวมคือการเดินทางไม่ลำบากเลย แคนยอนก็สวยค่ะ ก็คือเดินได้สบายๆ หลังจากที่เราเที่ยวที่ตรงติดๆชายแดนเสร็จใช่ไหมคะ คนขับรถเนี่ยก็จะพาเรามาส่งที่อามาตี้ค่ะ ที่อามาตี้เนี่ยเราเที่ยวเอง โดยรวมก็คือเป็นเมืองที่เจริญมาก มีถนนแบบสี่เลนหกเลน ถนนสะอาด ผู้คนก็โอเคนะคะ ห้องน้ำสะอาด อันนี้คือโอเคเลย ห้องน้ำสะอาดไปที่ไหนก็มีห้องน้ำสะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็อาหารก็คือมีหลากหลาย ทั้งอาหารไทย อาหารท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็มีร้านนวัดเหมือนที่คีกีซนะคะ ลองได้อะ ใครมาที่คีกีซแล้วก็คาซักลองร้านนวัดได้ แล้วก็เขาจะมีชาคล้ายๆชาผลไม้เนี่ย ก็รสชาติดี คือคือกินแล้วสดชื่นมาก แต่ว่าถ้าใครแบบชอบน้ำแข็งเยอะๆอาจจะต้องขอเขานะคะ เพราะว่าเขาเหมือนกินไม่ค่อยกินเครื่องดื่มไม่ค่อยกินเย็นกินร้อนมากกว่าหรือว่ากินอุ่นๆนะคะ แล้วก็อืมโรงแรมที่อามาตี้ก็มีแอร์นะคะ โรงแรมที่อยู่ที่อามาตี้เนี่ยไม่มีลิฟต์ค่ะ แบกกระเป๋าขึ้นลงก็คือเหนื่อยนิดหน่อย แต่ว่าตอนขึ้นอ่ะเขามีคนยกให้ แต่ตอนลงคือเรายกเองค่ะ แล้วก็ค่าโรงแรมที่นี่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่คืนละพันกว่าบาทก็มี สองพัน อย่างเงี้ยค่ะมี แต่ว่าค่าครองชีพอาหารแต่ละมื้อเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลือกกินในร้านที่มันโอเคหน่อย ก็คือมื้อหนึ่งก็คือตกเฉลี่ยคนละประมาณ สองถึงสามร้อย บางมื้อก็คือ สี่ร้อย ก็คือเหมือนกินที่กรุงเทพเลยค่ะ อ่าฮะ อาหารมีทั้งอาหารไทย อาหารคาซัค อาหารรัสเซีย อาหารเวียดนามเกาหลี อาหารเกาหลีเยอะมากเลยค่ะ ใครกินเนื้อได้ไม่มีปัญหาก็คือกินได้ทุกๆร้านเลย ร้านสะดวกซื้อ อ๋อ ที่นี่นะคะ ร้านสะดวกซื้อทุกที่เนี่ยมีแวต สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่บางร้านเหมือนมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็การเดินทางค่ะ ใช้เยนเด็กได้ทั้งที่คีร์กิสแล้วก็ที่คาซัคเลยค่ะ การเดินทางค่ารถเนี่ยไม่แพงถูกค่ะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณพัน พันห้า แทงเก้ค่ะ แล้วก็จากโรงแรมเรามาที่สนามบินนะคะ แค่ประมาณถ้าเรียกรถธรรมดา คอมฟอร์ตธรรมดาก็แค่ สองพัน กว่า สามพัน แต่ว่าถ้าเรียกรถดีๆขึ้นไปก็จะประมาณ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย อย่างนี้ค่ะ คนที่นี่นะคะ เขาใช้การ์ดแตะได้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้แลกเงินสดมานะคะ ก็ใช้การ์ดแตะได้ คือสะดวกสบายดีค่ะ โดยรวมก็คือการมาเที่ยวทั้งคีร์กิสแล้วก็คาซัคนะคะ ก็สนุกดีค่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็มาได้นะคะ เรื่องห้องน้ำนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคนค่ะ ที่คีร์กิสนะคะ ยังมีห้องน้ำแบบโบราณก็คือเป็นแบบส้วมสมัยโบราณค่ะ เขาก็จะวางไม้กระดานลงไปแล้วเราก็ฉี่ทับถมกันลงไปนะคะ กลิ่นน่ะไม่แรงมาก เพราะว่าอากาศมันเย็น มันก็เลยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยแรง แต่ว่าถ้าใครอาจจะรู้สึกไม่ดีอาจจะต้องอดทนมาเข้าที่โรงแรมนะคะ แต่ว่าถ้าไปใน Bishkek ก็คือห้องน้ำดีค่ะ มีทิชชู่ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าออกนอกเมืองก็คือตามสถานการณ์ตามสภาพก็คือส้วมธรรมชาติค่ะ หรือว่าถ้าไปเที่ยวตามอุทยานเนี่ย หาห้องน้ำไม่เจอก็ตามสุมพุ่มไม้ก็ธรรมชาติดีก็เข้าได้ค่ะ เพราะว่าบางจุดก็คือมันไม่มีห้องน้ำจริงๆอ่ะ ก็ไปฉี่มา ก็เห็นคนแบบ เออ ทำธุระนะคะ ก็เข้าได้นะ ส่วนข้ามมาที่คาซัคเนี่ย คาซัคจะดีตรงที่แบบว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ เขาจะมีห้องน้ำให้ บางที่ก็คือเก็บเงิน หนึ่งร้อย แทงเก้นะคะ ก็ประมาณ หก บาทก็เข้าได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นส้วม ส้วมซึมก็คือนั่งยอง ส้วมชักโครกมีไหม ก็มีในบางที่นะคะ แล้วเขาก็จะมีทิชชู่ให้ค่ะ กลิ่นก็คือมีกลิ่นบ้าง แต่ว่าไม่ได้สกปรก เพราะว่าเขาเก็บเงินเขาก็จะมีคนทำความสะอาดให้ ส่วนในเมืองอามาตี้เนี่ยก็คือถ้าเข้าตามห้างก็คือดีค่ะสะอาด ห้องน้ำคนที่นี่รู้สึกว่าใช้ห้องน้ำได้สะอาดนะคะ คือแบบดีเลยค่ะ โดยรวมก็คือถ้าอยู่นอกเมืองก็ต้องทำใจว่ามันอาจจะไม่ดี เพราะว่าเขาก็ขุด ขุดบ้างแล้วก็เท เทซีเมนต์ให้เราเข้า แบบว่าเข้าได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าในเมืองไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเลยก็คือเป็นห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะค่ะ โดยรวมก็คือเที่ยวได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ
ตอนนี้นะคะเราบินมาประมาณ หก ชั่วโมงแล้วค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะ land ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ โดยรวมนะคะไม่มีการ delay นะคะ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย